สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อิ่นอ้อยก็พาเพื่อนมาอยู่ที่ โซนของกินของงานวัดนะคะ ก็จะเป็นภาพคลิปฉบับแนวตั้งนะคะ ก็อาจจะดู ลำบากหน่อยนะคะ รบกวนกบกดตรงมุมที่เป็นสามสี่เหลี่ยมหรืออะไรนี่แหละค่ะ ก็จะเห็นเต็มจอนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยถ่ายเป็นแนวตั้งเพื่อไปลงใน TikTok หรือว่าคลิปเรียวนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นคลิปนี้ก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆ ถ้าอาจจะดูแล้วไม่สบายตานะคะ เพราะมันไม่เต็มจอเนาะ ก็จะพาชมพวกของกินนะคะ อาหารการกินมีหลากหลายนะคะ นี่ก็เป็นขนมหม้อแกงนะคะ ซึ่งพี่อ้อยก็ชื่นชอบมาก แล้วก็ขนมจากนะคะ ที่ย่างไฟหอมๆนะคะ ก็จะห่อด้วยอ่าอะไรนะใบมะพร้าวหรืออะไรนี่แหละ ก็ห่อน่าจะเป็น สามมัดร้อยได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะโอ้ยน่าจะแพงกว่านั้นเพราะพี่อ้อยก็ไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อเค็มเนื้อหวานอะไรนี่นะคะ ก็จะเป็นโซนพวกของกินพี่อ้อยก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศได้เป็นบางช่วงบางตอนนะคะคนเยอะมากพี่อ้อยต้องคอยระวังนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์จะหลุดจากมือเพราะพี่ไม่ได้เอาไม้ ไม้เซลฟี่อ่า ไปด้วยคือใช้มือถือโทรศัพท์ถ่ายนะคะ ก็จะเป็นแนวตั้งถ้าแนวนอนก็จะลำบากอีกเพราะเราต้องถือโทรศัพท์สองสองมือเนาะเพราะว่าคนเยอะ เดินติดติดเบียดเบียดกันค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายเป็นแนวนอนเพื่อจะถือโทรศัพท์มือหนึ่งอีกมือหนึ่งแล้วก็จะคอย อ่าเกาะหลังเพื่อนกลัวหลงกันเพราะว่าคนเยอะมากแน่นแออัดมากนะคะ ก็จะเดินเอียงมาทางของกินก็จะได้ภาพ ของกินประมาณนี้แต่ก็อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ก็พอจะเห็นเห็นนู่นเห็นนี่ได้เนาะก็พี่อ้อยก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงอ่า ในช่อง YouTube น้อยๆของพี่อ้อยบ้างก็เลยได้คลิปอันนี้ละค่ะมามาแก้ขัดไปก่อน เพราะว่าพี่อ้อยกว่าจะหาคลิปได้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะพี่อ้อยทำงานประจำอยู่ค่ะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศที่เป็นขนมของกินอะไรนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปก่อน ซึ่งพี่อ้อยมาเดินงานวัดถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของบริษัทพี่อ้อยก็ได้มาเที่ยวงานวัดหลวงพ่อโต ก็มาเดินโซนของกินนะคะ มีของกินหลากหลาย แต่คนก็เยอะกว่าของกินอีกนะคะทำให้เดินเบียดเสียดดูลักษณะการเดินนะคะ พี่อ้อยก็บาดเสียวโทรศัพท์มันจะหลุดมือนี่ก็น้ำมะพร้าวนะคะ หวานเย็นชื่นใจนะคะ น้ำส้มคั้นนะคะเพื่อนๆ ก็จะ ดูดูคนนะคะ คนแน่นถนัดตานี่ก็เป็นลูกชิ้นปลายาวๆนะคะ เพื่อนๆ ใหญ่ยาวด้วยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้น อืม เอ้ย เจ้าตัวเล็กทำไมน่ารักจังคนก็เยอะ แล้วก็เดินเบียดมากับแม่เขานะคะ น่ารัก นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณงานวัดหลวงพ่อโตนะคะ พี่อ้อยก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พอมาท้ายคลิปแล้ว อืม เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ